อย่าพลาดนะคะ ชาวชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันพบกับนักวิเคราะห์ชั้นนำในรายการนะคะ วัดฝีมือตัวตน ว่าใครเป็นใครฝีมือกันขนาดไหนนะคะ และเราจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในงานวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอเจอร่วมกันในช่วงส่งท้ายปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุณลงทุนกับเรา เราก็จะลงทุนกับท่านนะคะ ไปเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีคุณผู้ชม
ค่ะ มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
โหวันนี้มีหุ้นแจ๊สมาฝากพี่ม่อน
โอ้โห ดีค่ะ คนตามจัดเยอะเลยค่ะ
หุ้น กำลังร้อนเลยนะคะ
มีอะไรคะ
ค่ะตอนนี้ค่ะทางด้าน JAS ค่ะบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะคะก็มีมติคณะกรรมการค่ะได้เห็นชอบนะจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะคะหรือว่า Infrastructure ค่ะสำหรับธุรกิจบรอดแบนด์นะคะอินเทอร์เน็ตมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ โดยซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการจัดเตรียมเอกสารค่ะเพื่อเป็นการขออนุมัตินะคะจัดตั้งกองทุนจากกลต.นั่นเองค่ะ โดย JAS นะคะจะลงทุนในกองทุน Infrastructure ค่ะที่จัดตั้งขึ้นคิดเป็นสัดส่วนนะคะหนึ่งในสามของจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมดนะคะหรือประมาณ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะคิดเป็นเงินลงทุนนะคะประมาณ สองหมื่นสามพันสามสิบสาม ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกแจ๊ดมาแรงนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ
เหมือนกับทรูเลยเนาะ
แต่ว่า True เขาก็ออกกองนี้มาเหมือนกันนะ
อืม ออกกองยังไม่จบว่าทรูจะจบกันเมื่อไหร่นะคะ
อินฟายังไม่ ค่ะ
ก็เป็นนวัตกรรมทางการเงินอีกหนึ่งนะคะที่ตลาดหุ้นไทยใช้อยู่ในตอนนี้นะคะเดิมออกหุ้นกู้หุ้นอะไรเงี้ยแต่นี้ก็ออกเป็นลักษณะนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะอืม อืมตอนนี้ก็ไปออกกองทุน อือฮึค่ะก็นอกจากนี้ก็ยังมีไปดูในส่วนของหุ้น
ค่ะ
ซี ซี พี กันบ้างดีกว่านะคะพี่ม่อนก็ทางด้านบริษัทนะคะผลิตภัณฑ์คอนกรีตจำกัดมหาชนค่ะหรือว่า
ค่ะ
ซี ซี พี นะคะก็มีกำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ค่ะในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะโดยจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นหุ้นเดิมนะคะในอัตรา สี่จุดสี่สองแปดหก ล้านหุ้นสามัญเดิมค่ะต่อหนึ่งวอลเลนฟรีนะคะกำหนดราคาให้สิทธิแปลงสภาพที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้นด้วยกันค่ะ ส่วนความคืบหน้านะคะในการนำบริษัท สมาร์ทคอนกรีตจำกัดมหาชนนะคะเข้าในตลาด เอ็ม เอ ไอ ค่ะก็ปัจจุบันนะคะก็กำลังอยู่ในระหว่างรอคำตัดสินของศาลชั้นสูงสุดนะคะซึ่งก็จะมีความชัดเจนค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็ปลอบใจผู้ถือหุ้น
อืม
ซี ซี พี ให้ เอ็กซ์ดับเบิลยูพรุ่งนี้
ให้เอ็กซ์ดับเบิลยู พรุ่งนี้แล้ววันนี้ก็โหขึ้นขึ้นมาไหม
ค่ะ ขึ้นขึ้นมาแล้วก็ตกไปแล้ว
ตกไปแล้วด้วย
ค่ะ ต้องตามกันไปนะคะสำหรับ
อืม
ซี ซี พี ค่ะ
อืมค่ะก็หุ้นตัวนี้ก็นี่แตกพาเหมือนกัน วี จี ไอ พี่ม่อนอืมค่ะไปดูข่าวนี้กัน
อืมค่ะ
หุ้น วี จี ไอ ค่ะก็มีมตินะคะไฟเขียวค่ะแตกพานะคะจากหุ้นละ หนึ่ง บาทค่ะเป็นหุ้นละ สิบ สตางค์นะคะซึ่งก็ส่งผลให้จำนวนหุ้นค่ะเพิ่มจาก สามร้อยสามสิบ ล้านหุ้นนะคะเป็น สาม พันสามร้อย ล้านหุ้นด้วยกันค่ะ โดยจะเริ่มเทรดนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะ โดยการเพิ่มพาครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนรายย่อยนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัทมากขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากที่ราคาหุ้นนะคะทะลุหลักร้อยบาทนะทำให้นักลงทุนทั้งในแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยมีความสนใจในหุ้นตัวนี้มากขึ้น โดยเฉพาะมองเห็นโอกาสค่ะ แล้วก็การเติบโตของธุรกิจสื่อนอกบ้านนั่นเอง
ค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นเขาเรียกอะไร บี จี ไอ เป็นหุ้นโฆษณาในรถไฟฟ้า
โฆษณาบน บี ที เอส
อืมบี
ค่ะตามป้าย
ทีเอสก็
Big C ด้วยนะพี่ม่อน
ป้ายโฆษณาใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
จะป้ายโฆษณาค่ะ
ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นบริษัทลูกใช่ไหมคะ
ทำหลายอย่างเลย ใช่ค่ะ
บริษัทแม่
บริษัทแม่
ยังเป็นหนี้เป็นสิน ลูกเอากำไรอย่างเดียวนะคะ
<laughs>
ก็ซื้อลูกดีกว่านะคะ
อืมค่ะ ก็แตกพาออกมาก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าเพิ่มสภาพคล่องให้กับบริษัทมากขึ้น
ค่ะค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ
อืม
มีอะไรแตกพายอีกป่ะ
แตกพาตอนนี้นะคะโอ้ยเยอะค่ะพี่ม่อน
เยอะเนาะ อืม
อย่างอุ้ยดูหุ้นไปดูหุ้นดีกว่าพรุ่งนี้
แตกพาบ้านปูอ่ะ
อ๋อบ้านปูอ๋อ
เออนุ้ย
ตายแล้วลืมได้ไงเนาะของใหญ่
<laughs> ของใหญ่ของใหญ่ แตกพร้อมกัน
แตกพร้อมกันอ๋อค่ะหุ้นบ้านปูค่ะ
วันศุกร์นะฮะ
ก็จะมีการซื้อขายในพาใหม่นะคะจากหุ้นละหนึ่งบาทค่ะ
ค่ะ
จากเดิมเป็นสิบบาท ก็เป็นหุ้นละหนึ่งบาทด้วยกันนะพี่ม่อนก็เริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ อ่า
ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งก็มองว่าราคาพาดังกล่าวนะคะจะช่วยสร้างสภาพคล่องให้กับหุ้นค่ะ
ค่ะเริ่ม
แล้วก็เป็นเป็นการสร้างมูลค่าเชิงบวกให้กับหุ้นนั่นเอง
ค่ะ เพราะหุ้นมันตกมันหนักนั่นเอง ไม่รู้จะสร้างเรื่องอะไรก็สร้างเรื่องแตกพานี่แหละ คนจะได้เก็บหุ้นเขาต่อนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ จากราคา สองร้อย ก็ต้องดูว่า
อยู่ที่เท่าไหร่
เอ่อสิบบาทก็เลย ยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะ
ก็ยังแพงอยู่เนาะ
เออ นุ้ยแพง <laughs> หุ้นถ่านหินนะเนี่ยเออ
หุ้นถ่านหิน อือหือ
ค่ะ ค่ะ
อืมไปดูหุ้นใหม่บ้างดีกว่าพี่ม่อนพรุ่งนี้ค่ะ ก็
ค่ะ
เห็นตลาดช่วงนี้ก็ยังต้องลุ้นวันต่อวันเนาะ พรุ่งนี้ค่ะหุ้นใหม่ค่ะ
ค่ะ
อย่างบริษัทบางกอกเดคอนจำกัดมหาชนนะคะ ก็ที่จะเข้าเทรดพรุ่งนี้ค่ะในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะ โดยได้บล.เอเชียพลัสค่ะของดรก้องเกียรติโอภาสวงการนะคะเป็น underwrite ค่ะ บี เค ดี นะคะเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจขนาดกลางค่ะ ก็จะเข้าในตลาด เอ็ม เอ ไอ โดยราคา ไอ พี โอ นะคะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ จากราคาพานะคะ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ จำนวนหุ้นนะคะที่เข้าเทรดค่ะจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นด้วยกันค่ะ โดยบริษัทนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาตกแต่งภายในอาคารนะคะ ประเภทคอนโดมิเนียมค่ะ โรงแรม สำนักงานนะคะ ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัยค่ะ โรงพยาบาล แล้วก็สถานที่ราชการด้วยนะคะแล้วรวมถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็จัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปตามคำสั่งซื้อของลูกค้าด้วยค่ะ ก็ทางด้านดรก้องเกียรตินะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าถึงก็ไม่ไม่ไม่หวั่นนะคะ ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นใจหุ้นไทยจะผันผวนนะคะช่วงนี้ แต่ก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนค่ะ เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ ก็คงต้องรอลุ้นนะคะพี่ม่อนว่าพรุ่งนี้ราคาออกมาจะเป็นยังไง
ไปลุ้นด้วยป่ะ ราคาจองเท่าไหร่นะ
ราคาจองหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะก็ต้องรอลุ้นว่าฉลามจะบุกหรือเปล่า
อ๋อหนึ่งบาทห้าสิบ
ผู้บริหารผู้หญิงเขาชื่อเล่นชื่อว่าฉลามนะพี่ม่อน
ชื่อน้องฉลามเนี่ยนะ
ฉลามค่ะชื่อคุณ
อ๋อ
นุชนาถรัตนสุวรรณชาติค่ะ เป็นผู้บริหาร
อ๋อ พี่กลัวฉลามกัด
ต้องรอลุ้นว่าจะบุกหรือว่าจะกัด
<laughs> ค่ะ แต่ว่าจำนวนหุ้นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านหุ้นเองนะราคาบาทห้าสิบ
ค่ะไม่เยอะบาทสิบสตางค์
โอ้โห ลูกค้าคนเดียวเอเชียพลัส หนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะชิวๆเด็กๆนะฮะ
อืม เนาะชิลๆอยู่แล้ว อือฮึ
นิดเดียวเอามาเข้าทำไมหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะ
นิดเดียว ก็เห็น
คุ้มอ่ะ
อุ้ยเห็นเขาบอกว่าจะเอาไปเหมือนเป็นการสร้าง
ธุรกิจอ่ะ
ธุรกิจของเขาเอง
ธุรกิจก็ขายดีอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นราชการด้วยแล้วก็ตกแต่งคอนโดตอนนี้ก็ผุดออกมาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม อืมมาเอาเงินทำไมจากตลาดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเองจะเอาไปทำอะไรนะ
ก็ใช้บริการเขาค่อนข้างเยอะ อืม
เศรษฐีขนาดนั้นบล.เอเชียพลัสบล.ใหญ่อะโอ้โหมาไอ
<laughs> เป็นการสร้างฐานสร้างฐานให้บริษัทด้วยหรือเปล่าคะพี่ม่อน
พี โอหุ้นตัวเล็ก แต่พี่แปลกใจดร.ก้องอะมาเอาบริษัทเล็กๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปกติแกทำบริษัทใหญ่ๆ
สร้าง อ๋อ
Market Cap ใหญ่ๆจำไม่ได้แล้วนะอืมค่ะ
อือหือ อืมนั่นน่ะสิคะต้องรอลุ้นพรุ่งนี้อีกวันอืม
ค่ะค่ะ อ่ะมีเยอะนะวันนี้อ่ะ
ค่ะไปดู ดี เอ็น เอ ดีกว่าค่ะพี่ม่อนทางด้านบริษัท
ค่ะค่ะ
ดี เอ็น เอ นะคะทางท่านคุณสามารถชัวสิริพัฒนาค่ะกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัท ดี เอ็น เอ ค่ะก็พร้อมคณะนะคะก็มีมติในการเพิ่มทุนนะคะ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม ล้านหุ้นด้วยกันนะคะแบ่งเป็น สามสิบสามจุดสาม ล้านหุ้นค่ะสำหรับกิจการนะคะบริษัทบันจำกัดค่ะผู้ดำเนินธุรกิจนะคะผลิตสินค้าขนมปัง อบนะคะภายใต้แบรนด์มิสเตอร์บันค่ะและก็ชำระค่าหุ้นที่เหลือนะคะเป็นเงินสด สิบ ล้านบาทค่ะส่วนที่เหลืออีก สี่สิบ ล้านหุ้นนะคะก็จะจัดสรรมอบอำนาจทั่วไปค่ะเพื่อให้คณะกรรมการบริษัทนะคะหรือว่าคณะกรรมการผู้จัดการของบริษัทเนี่ยพิจารณาในกำหนดในรายละเอียดอื่นๆต่อไปค่ะเพื่อเป็นการรองรับการจับมือพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อในสร้างโอกาสในการเติบโตต่อไป
ดี เอ็น เอ นี่ขาย
ดีวี
ซีดี
ดี
แล้วจะไปเทคโอเวอร์ขนมปังมาทำอะไรคะ
โอ้โหก็
ขายครบเหรอ
ขายครบค่ะเรียกว่าครบวงจร
ค่ะ ทั้งซีดีด้วยและอะไรด้วยนะ
ขนมด้วย
อ๋อแล้วนุ้ยเข้าร้านแบบซื้อซีดีด้วยซื้อขนมด้วยปะ
มิสเตอร์บัน น่าจะแต่ว่าเขาก็ส่วนใหญ่ในร้านจะอยู่ในพวกบิ๊กซีพี่ม่อนใช่ร้านใหญ่ๆเขาจะมี
อ๋อร้านใหญ่ๆใช่ไหมคะ
shop เปิดของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
เอ่อทั้งมิสเตอร์บันแล้วก็
ก็คน
ดี เอ็น เอ เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะอืม
อ๋อก็เอามารวมกันเลย
พี่ม่อนเคยกินกินไหม
ไม่
มิสเตอร์บัน
ไม่ชอบอ่ะ
อืมอร่อยอยู่นะนุ้ยนุ้ยกินบ่อยนะอร่อย
นุ้ย อ๋อมันหอมยังไง
มันหอมกลิ่นมันแบบยั่วยวนมากเลยเดินผ่านที
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นอื่นๆไหมคะ
อืม อือหือ ครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับปากกับท้องในช่วงนี้เองนะคะก็ประกาศเวลานี้นาทีนี้นะคะประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมในเรื่องราวของการปรับขึ้นก๊าซหุงต้มอีกห้าสิบสตางค์นะคะก็มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะจากสำนักงานนโยบายและก็แผนพลังงานหรือว่าสนพนั่นเองนะคะ ผู้อำนวยการคุณสุเทพเหลี่ยมสิริเจริญนะคะก็พูดถึงนะคะการปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนนะคะก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานั้นและก็วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็จะมีการประกาศปรับขึ้นอีกห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ เขาบอกคนเริ่มจะชินแล้วนะคงไม่คิดว่าซื้อข้าวแกงแพงมั้งนุ้ยนะ
อืม ค่ะ ปรับตัวปรับตัวได้
ชินยัง ตั้งแต่กันยานะ
ใช่
ตุลาขึ้นอีกแล้วนะคะค่ะก็ตอนนี้ก็มีคนมาใช้สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นรายละเอียดที่สนพได้แจ้งไว้นะคะคุณผู้ชมว่าจะประกาศปรับนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดบาทห้าสิบ ต่อถังต่อ สิบห้า กิโลกรัมนะคะที่ขึ้นมาก็เยอะเหมือนกันนะ
อืมเยอะค่ะ
ค่ะก็สามเดือนแล้วลองดูนะคะคุณผู้ชมว่าราคาข้าวแกง
อืม
ที่เรารับประทานปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาท
สามสิบห้าสองอย่าง
ค่ะ ต่อจากนี้ไปข้าวแกงประเทศไทยข้างทาง ห้าสิบบาท นะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เคียงนะพี่ม่อน
อืม อืม ค่ะมีมาทำงานต้องมีห้าร้อยติดกระเป๋าไว้นะ
อืม
เดี๋ยวไม่อดมื้อกินมื้อนะ
<laughs> ค่าของชีพสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะยากยากสองล้านล้านมาขอให้เข้ากระเป๋าเราบ้างเถอะนะค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าเราก็ติดตามทางด้านข้อมูลของอาจารย์หนึ่งระฆังทองกันสบายๆกันต่อนะคะรวมทั้งประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะเราก็จะเอามาฝากอีกต่อเนื่องในช่วงหน้านะคะพักสักครู่ค่ะ
อ่าได้ค่ะ อืม ค่ะ